สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังอยู่กับช่อง Baitoey Kanjana 2324 The Real Vibes และถ้าคุณได้ยินเสียงนี้ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ เพราะคุณกำลังอยู่ในจุดที่พลังงานในตัวคุณพร้อมจะเปลี่ยนแล้วจริงๆนะคะ ปาฏิหาริย์ไม่ใช่เรื่องเวทมนต์ ไม่ใช่แสงวาบ ไม่ใช่เทวดาโผล่มา แต่เป็นปาฏิหาริย์ ที่เป็นผลลัพธ์ของพลังงานใหม่ค่ะ คุณเริ่มสร้างจากภายในตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณเริ่ม เลือกมองตัวเองด้วยความรัก เลือกปล่อยความกลัวเก่าๆ เลิกคิดว่าฉันไม่พอ นั่นล่ะค่ะ ปาฏิหาริย์เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะ หลายคนถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าชีวิตเรากำลังเปลี่ยนพลังงาน คำตอบก็คือ คุณเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากอยู่กับความรู้สึกเดิมๆอีกแล้ว ทั้งที่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนอะไรมาก แต่ข้างในของตัวคุณเองเริ่มสั่น สั่นในแบบที่ไม่ได้กลัว แต่เป็นการสั่นสะเทือนของพลังงานใหม่ ที่กำลังพาคุณนะคะ เปลี่ยนคลื่นความถี่ชีวิตค่ะ ทุกคนมีคลื่นความถี่ของตัวเอง ทุกวัน เราส่งพลังงานออกไปจากคำที่เราคิด คำที่เราพูด และความรู้สึกที่เราซ่อนไว้ข้างในค่ะ คนที่พูดว่าฉันโอเค แต่ในใจยังกลัว พลังงานจะสื่อว่ายังไม่น่าเชื่อ หรือยังไม่เชื่อ และจักรวาลจะส่งสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องกลับมาสะท้อนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนความรู้สึก จากฉันเหนื่อย เป็นฉันกำลังพักเพื่อเติมพลัง จากฉันขาด เป็นฉันเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา แค่นั้นเลยค่ะ พลังงานก็จะสั่นสะเทือนในความถี่ใหม่ทันทีนะคะ และชีวิตจะเริ่มเรียกดึงดูดสิ่งใหม่เข้ามาให้สอดคล้องค่ะ คุณอาจจะยังไม่เห็นนะคะว่าของขวัญคืออะไร แต่มันเริ่มเคลื่อนเข้ามาแล้วนะคะ ในรูปของความคิดใหม่ๆ มุมมองที่ไม่เคยคิด และการตัดสินใจที่กล้าขึ้นแบบที่ตัวคุณเองยังตกใจค่ะ ปาฏิหาริย์ไม่ใช่การที่ชีวิตของเราพลิกได้ในหนึ่งวันนะคะ แต่มันคือความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในใจของเราทุกวัน จนวันหนึ่งเนี่ยนะคะ มันชัดพอค่ะ แล้วคุณจะมองย้อนกลับมาพูดกับตัวเองว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันยังเชื่อต่อไป สเต็ปต่อมานะคะ เรามาลองหายใจลึกๆนะคะ ไปพร้อมกับใบเตยนะคะ สูดเข้าช้าๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเร่งอะไรอีกต่อไป สิ่งดีๆจะเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด และตอนนี้ฉันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ในพลังของคนที่คู่ควรกับปาฏิหาริย์นั้นแล้ว สุดท้ายนี้ใบเตยอยากจะบอกนะคะว่า คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แค่คุณยอมรับว่าคุณมีพลัง และเลือกจะใช้พลังนั้นกับความคิดดีๆต่อชีวิต แค่นั้นเลยนะคะ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปโดยที่คุณไม่ต้องฝืนอะไรเลยค่ะ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่ยังเชื่อในพลังของตัวเอง และขอบคุณที่คุณยังอยู่ตรงนี้กับเสียงของจักรวาลในแบบของใบเตยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า The Real Vibes Baitoey Kanjana 2324 ขอสั่นสะเทือนใจคุณ ด้วยความเชื่อว่าคุณมีค่าพอที่จะได้รับสิ่งที่ดีเสมอ ขอให้คุณโชคดีค่ะ